เอาอะไรนี่ครับ
แถมทุเรียนหมูกระทะแถมทุเรียน
อุ้ย แถมทุเรียนเหรอครับอุ้ยทุเรียนครับอุ้ย ทุเรียนครับอุ้ย ทุเรียนแบบ อลังการมากเลยครับผมที่ร้านแม่แตนนะครับ
เปิด24 ชั่วโมง
ป๊าด 24 ชั่วโมงนะฮะที่สารคาม
มาคุยแขก
ป๊าดอุ้ยมันกรอบมันกรอบ
ว่ามันไข่
อุ้ย
บอ
อุ้ย
โอ้ยว่ามันไข่
อุ้ย
บอ
อุ้ย
โอ้ยน้อทำลายจิตใจพี่หนิงอีหลี
ขอกินก่อนได้ไหมครับจริงๆแล้วมันต้องกินเนื้อย่างเสร็จก่อนกินหมูกระทะเสร็จก่อนแต่ขอกัดก่อนคำหนึ่งครับ อืมอืมอืม อืม เนื้อล้วนๆครับ เนื้อหนามากครับผมแล้วก็กรอบกำลังพอดี ศูนย์เหรอเด้อนี่ ข้าว
สำลัก แต่อยากกินนั่น
โอ้ย ทำใจบ่ยิ้ม
จุ่มไป